โลกหมุนเวียนและเปลี่ยนไปพืชพันธุ์มากมายหมุนเวียนเปลี่ยนตาม เนื้อหมูปลาผักอาหารจากธรรมชาติดูเปลี่ยนไปหายไปหมด ต้องเลือกของดีปรุงอาหารจากครัวพื้นบ้านท้องดินถิ่นไทย ฟาสต์ฟู้ดดูช่างหล่อใจแต่จริงแล้วไร้ประโยชน์ลบมันไป กินอย่างช้าๆให้รู้ที่มาต้องใส่ใจหลายอย่าง เลือกกินของไทยให้หลากหลายเพื่ออาหารไทยได้มั่นคงเราทุกคนจงช่วยกัน กินอย่างช้าๆเพื่อพัฒนาเกษตรไทยยั่งยืนเพื่อความมั่นคงทางอาหารอยู่แบบพื้นบ้านแบบไทยๆ กินอยู่คือ
อืม เฮ้ยช่างมีความสุขค่ะคุณโบคะคุณผู้ชมคะมีความสุขเหลือเกินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันเช่นเคยในรายการ
กินอยู่คือรายการที่ใช้อาหารหนึ่งจานเปลี่ยนแปลงโลกได้ทั้งใบค่ะ
คุณผู้ชมลองนึกดูสิคะนั่งชิลอยู่กลางสวน แล้วก็จิบกาแฟ ร้อนๆมีปาท่องโก๋แสนอร่อยนะคะแล้วก็เปิดรายการกินอยู่คือดูด้วยเนี่ยช่างมีความสุขสนิทอะไรคะ
อืม คุณนุ้ยคุณนุ้ย
ค่ะ
แบบนี้เขาเรียกว่าชงเองตบเองแล้วล่ะค่ะ
แหมคุณโบพูดอย่างนี้มาถูกต้องเลยค่ะพูดถึงเรื่องราวของชง
อ่ะ อืมเพราะว่าวันนี้เราจะชงกาแฟกันใช่ไหม
ใช่แล้ว
ชงกาแฟอย่างมีศิลปะด้วยค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าพูดไปก็พูดไปนะคะ การชงกาแฟเนี่ยทำไมต้องมีศิลปะด้วยล่ะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีกาแฟ three in one ฉีกเทน้ำใส่คนดื่มได้เลยไม่งั้นก็นี่เลยค่ะ นี่เลือกอะไรค่ะ
อ้าว คุณนุ้ยอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาต้องมีพิธีการชงชาเห็นไหมชงชาทุกอย่างมัน
มันมันชาเขียวนี่อันนี้น้ำแดงก็มี
อันนี้
นมน้ำแดงก็มีน้ำเขียวก็มี
<laughs> นมน้ำเขียว
นมน้ำเขียวก็มีฮะโอเลี้ยง
เพิ่งเคยเห็นอันนี้นะเนี่ย
แต่อันนี้สีน่ากลัวมากนะ
อืม
เออนมน้ำเขียวก็มีโอเลี้ยงก็มีชาดำก็มีกาแฟเย็นก็มีชาเย็นก็มีจะเอาอะไรก็มีหมดแหละค่ะคุณโบ
ในตลาดเราก็สนองความต้องการของเราได้หมดแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วทำไมเราต้องไปชงเองล่ะคะ
เราจะได้รู้ว่าวัตถุดิบที่เราเอามาชงนมที่เอามาใช้น้ำตาลใส่ไปเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เนี่ยเราจะได้รู้เราจะได้เห็นเราจะได้หยุดตัวเองทันคุณนุ้ย
วันนี้ค่ะนุ้ยมีชาร์ตอันนี้ด้วยคุณผู้ชมเป็นตารางความต้องการพลังงานต่อวันนะคะ
อืม
เขาบอกว่าต้องการพลังงานสองพัน
อืม
กิโลแคลอรี่ต่อวันนะคะก็เทียบได้กับหนึ่งวันเนี่ยเรากินน้ำตาลได้ประมาณหกช้อนชา
โอ้ยมื้อเช้ามื้อเดียวก็หมดโควต้าแล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะเพราะว่า สั่งกาแฟดำกาแฟนมเนี่ย
ค่ะ
ใส่กาแฟสักประมาณสามช้อนเจอนมข้นอีกสาม
ค่ะ โอ้ใช่เพื่อให้แบบแหมมันมันนะเพราะว่าพอใส่น้ำแข็งแล้วเนี่ยมันจะต้องแบบว่า
อืม หวานมัน
เออหวานมันอย่างนี้
ใช่ไขมันมาอย่างเดียวเนี่ยไม่น่ากลัวนะ
ค่ะ
โรคที่มากับไขมันเนี่ยน่ากลัว
โรคเบาหวานเลยเหรอคะ
อืมเบาหวานหัวใจมามาพร้อมๆกันหมดคุณนุ้ยไปดูกันดีกว่าว่ากาแฟโบราณหรือว่าชาโบราณที่เขาขายกันตามรถเข็นเนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เขาใส่อะไรให้เรารับประทานบ้าง
น้ำตาลกี่ช้อนเอางี้ดีกว่าเราจะได้ไปรู้กันว่าเรากินเกินไหม
อ่า รวมถึงวัตถุดิบอื่นๆที่เขานำมาใส่ไว้ในเป็นออกมาสุดท้ายมาเป็นถุงแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
มามาจากไหนมายังไงมีอะไรบ้าง
อ่ะเพราะฉะนั้นเราไปที่รถเข็นขายน้ำกันเลยค่ะ
กินอยู่คือ
เพิงขายน้ำขนาดเล็กที่กระจายตัวอยู่ทุกมุมเมือง สะดวก ราคาถูก และหาซื้อได้ง่าย เป็นเหตุผลหลักที่ใครต่อใครต่างเลือกใช้บริการของน้ำหวานเย็นจากร้านค้าเหล่านี้
เพราะว่าราคามันถูกกว่าในห้างอะค่ะ ในห้างราคามันแพง
ราคาก็ถูกกว่าในห้างแล้วก็ อร่อยก็พอๆกันนะคะ
ช็อปมันก็หายากแล้วก็ราคาแพงด้วยครับ อันนี้เจอตามท้องตลาดข้างทางก็แวะหาซื้อง่าย สะดวก
ร้านขายกาแฟร้านเล็กๆของป้าแอ๋วในตลาดโชคชัยสี่ย่านลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร เปิดขายมานานกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้ว แต่ละวันขายดิบขายดี โดยต้องใช้แก้วพลาสติกจำนวน สองร้อย ใบต่อวัน เพื่อชงน้ำหวานให้กับลูกค้า
สี่แถว สี่แถวก็ประมาณสองร้อยแก้ว นมนมนี่รวมก็สามสิบ สามสิบห้ากระป๋อง
ต่อวันนะ และน้ำตาลทรายใช้กี่โลครับ
ประมาณเจ็ดโล
นงนุชแสงสว่าง แม่ค้าขายกาแฟโบราณย่านวังหิน เขตลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร ที่ขายมานานกว่า สิบ ปี บอกกับกินอยู่คือว่า หลังน้ำท่วม รายได้ของเธอลดน้อยลงจากเมื่อก่อน
ปัจจุบันนี้ก็ประมาณสามสี่สิบแก้วค่ะ ลดน้อยลงเมื่อก่อนจะเยอะกว่านี้
ร้านกาแฟอีกร้านของจันเพนคำคง ตั้งขายอยู่ในย่านลาดพร้าว ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นและคนทำงาน ร้านของเธอก็ขายดีไม่แพ้ร้านขายกาแฟร้านอื่นๆ
ก็ประมาณบางทีก็ร้อยแก้วหรือว่าร้อยร้อยกว่าแก้วเนี่ย
นี่เป็นเพียงตัวอย่างส่วนน้อยในหนึ่งวันจากเพียงสามร้านค้าเล็กๆในกรุงเทพมหานคร เราจะเห็นการใช้แก้วพลาสติกมากกว่า สี่ร้อย ใบต่อหนึ่งวัน ซึ่งในเวลาเพียงไม่กี่นาทีหลังการใช้แก้วพลาสติกเหล่านั้นก็กลายเป็นขยะ ทั้งที่ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ หากเราอยากดื่มชากาแฟเพียงหยิบแก้วน้ำหรือกระติกใบเล็กจากบ้านเดินออกไปซื้อชากาแฟหรือน้ำหวานเพียงเท่านี้ก็ทั้งอร่อยประหยัดแถมยังลดการใช้พลาสติกขยะย่อยสลายยากให้กับโลกใบนี้อีกด้วย
กินอยู่คือ
ก็เรียกได้ว่าบางครั้งเราก็อาจจะไม่รู้เลยเนาะว่าเขา
อืม
ใส่อะไรลงไปบ้าง
ใช่แล้วก็น้ำแก้วหนึ่งเนี่ยกระทบอะไรกับใครยังไงบ้างเพราะว่าทั้งแก้วทั้งหูทั้งสารพัดจะกระทบเลยนะคุณนุ้ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืมนะคะอ้าวอันนี้คุณโบทำอะไรอะคะ
อันนี้จะทำกาแฟเย็นไปรับประทานหรือไปดื่ม ระหว่างทาง
อุ้ยน่ารักอ่ะคุณผู้ชมดูจี
ใช่ กาแฟดำที่เรา ทำแล้วก็เอาเข้าช่องแข็งไว้เลยตอนกลางคืน
ค่ะ
แล้วก็แข็งเย็นอร่อยเรียบร้อยเช้ามาเนี่ยหกโมงตื่น
อือฮึ
สลึมสลือขึ้นมาเปิดตู้เย็นบิดทิ้งเอาลงกระติกน้ำ
อ๋อ
ใช่ พอกาแฟเราปรุงรสแล้วนะมีหวานตามที่เราชอบใจเรารู้ว่าน้ำตาลที่เราจะใส่เนี่ยเป็น
ค่ะ
อ่า น้ำตาลอะไรแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็เช้ามาแล้วก็เทนม
เทนมใส่ลงไปเหรอ
เทนมใส่ลงไปเฉยๆเลยอ่ะแล้วก็เดินขึ้นรถไปถึงที่ทำงานเพื่อนๆอิจฉาด้วยเฮ้ยทำไมมีกาแฟอร่อยมากินที่บ้าน
เดี๋ยวนะ ลองก่อน ไหนๆก็ไหนๆแล้วรีบหุยเนี่ยจะไปทำงานไม่ทันแล้วเนี่ยเอออย่างงี้รีบใส่ลงไป
อืม
นะ คุณโบขอแก้วขอแก้วน้ำใสๆสักอันหนึ่ง
อ่าได้
เพื่อที่เดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่า เวลาเทออกมาแล้วจะเป็นยังไง
อืม
แล้วก็ใส่ลงไปเลยเหรอคุณโบ
ใช่ก็ทำเป็นกาแฟเย็นไงเหมือนกันเลยคุณนุ้ย
แล้วใส่ลงไปท่วมเลยไหมอ่ะ
ก็แล้วแต่เราว่าเราชอบกินนมมากหรือนมน้อยเท่าไหร่
เหรออ่านี่นะ
อืม
ขึ้นรถขึ้นรถลงเรือขึ้นรถลงเรือขึ้นรถลงเรือถึงที่ทำงาน
<laughs> สามต่อแล้วขึ้นรถลงเรือสามที
แอบใส่เพิ่มตรงนี้ด้วย
อ่ะ
จริงๆเรานุ้ยว่านะเวลามีเพื่อนอะมากินที่บ้านอย่างเงี้ยนะ
อืม
เสิร์ฟอย่างนี้ก็ดูเก๋ไปอย่างหนึ่งนะ
ใช่
ขึ้นรถลงเรือแล้วเป็นอย่างนี้ค่ะ อุ้ย เป็นกาแฟเลยอะ
อ่าแน่นอนที่สุดแล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งแม่ค้าหน้าปากซอยด้วย
ค่ะ โอ้สุดยอด
อืม
เป็นไอเดียที่ดีมาก
เป็นทางเลือกในการรักษาสิ่งแวดล้อมกับกาแฟหนึ่งแก้วของเราทุกวัน
อ่า
ใช่
โอ้อันนี้ เจ๋งมากแต่ว่าไหนบอกว่าจะมาอะไรชักชาชาชักชงชากันอืม
ชาชัก ชักจะไม่ไหวแล้วชาชัก
เพราะฉะนั้นมาทางนี้เลยค่ะเอ๊ะแต่ว่า
อืม
เค้กเอามาทำไมคะ
อ่ะเอามาให้ดูปริมาณน้ำตาลว่าปกติเรากินชากาแฟนอกบ้านเนี่ยเราจะมักจะกินกับเค้กตอนแรกที่เปิดรายการเนี่ยคุณนุ้ยดูชาร์ตว่า
ค่ะ นี่อันนี้นี่นี่
อ่ามีกี่
พลังงานที่เราต้องการก็คือเราต้องการวันหนึ่งเนี่ยนะเอาให้ไม่เกินเพื่อที่จะได้ไม่เป็นโรคเนี่ยประมาณหกช้อนชาค่ะ
อืม หกช้อนชา
ใช่ค่ะ
เรามาดูกันว่าเค้กหนึ่งชิ้นใหญ่ๆแบบเนี้ย
ค่ะ
เราต้องใช้อะไรเท่าไหร่บ้าง
ไหนมาดูซิแต่เราก็ไม่ได้กินหนึ่งชิ้นนะคุณโบ
อ่ะเราไม่ได้กินหนึ่งชิ้นเดี๋ยวเราหารออกมาให้ดูเลยว่าชิ้นเล็กๆที่เรากินเนี่ย มีอะไรเท่าไหร่บ้าง
อันนะอ่ะมามา
อ่าเราเริ่มจากแป้งสาลีแป้งสาลีขัดขาวเป็นคาร์โบไฮเดรต ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะแล้วก็ กินเข้าไปปุ๊บได้พลังงานทันทีถ้าไม่ใช้พลังงานทันทีก็เก็บไปสะสมในร่างกาย
ทันทีเช่นเดียวกัน
เป็นไขมันนะคะ
เขาตามสูตรนะคะ แป้งสาลีหนึ่งถ้วยกับอีกเศษสามส่วนสี่ถ้วยคุณนุ้ย
โหเยอะเนาะ
ใช่ เศษสามส่วนสี่ถ้วยคือเศษหนึ่งส่วนสี่สามทีใช่
สามทูสามครั้งอืม
ก็หนึ่ง สอง
นึกว่าทั้งทั้งอันนี้แล้วเปล่า
อืมอาจจะประมาณนั้น <laughs> แล้วก็ สาม
ค่ะ
อันนี้คือปริมาณแป้งต่อเค้กหนึ่งชิ้นอย่างนี้นะคุณนุ้ยอ่าน้ำตาล
ค่ะ น้ำตาลหนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสองค่ะ
คุณนุ้ยว่าเค้กแบ่งนี้แบ่งได้กี่ชิ้น ถ้าเราจะตัดแบ่ง
สี่
สี่ชิ้นชิ้นอย่างนี้ละ
อ่ะอ่ะหกก็ได้
อ่ะหก หกชิ้นเลยเดี๋ยวคุณคุณนุ้ยหารดีๆนะ
ฮะ หกหารหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยเหรอคะ
อืม นี่คือ
หนึ่งถ้วยแล้วครึ่งถ้วย
หนึ่งถ้วย กับอีกครึ่งถ้วย อืม ขอเติม กับอีกครึ่งถ้วย
อืมหู
ใช่แล้วเรากินหนึ่งในหกของอันนี้คุณนุ้ยก็กินเท่านี้หนึ่งในหก นี่ <laughs> บอกว่ามีประมาณเศษสามส่วนสี่ถ้วยเป็นอย่างน้อย
ไหนขอดูเศษสามส่วนสี่ถ้วย
เศษสามส่วนสี่ถ้วยคือ
ก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่สามครั้ง
สี่สามสี่ ใช่
โอ้ยน้อยไปน้อยไป
งั้นลองดูดิว่าแบ่งได้จริงไหมได้นะอาจจะได้
เศษหนึ่งส่วนสี่
ได้เศษเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยต่อเค้กหนึ่งชิ้นอ่ะ เอาง่ายๆเลย
ปาดด้วยปาดด้วยแหม โอเค
อืม สงสัยต้องไปหาช้อนชาแล้วค่ะคุณนุ้ย
อย่ากันนั้นเลยช้อนชาเราก็มีจ้ะ
อ่าคุณนุ้ยบอกว่าเพื่อสุขภาพที่ดีเนี่ยวันหนึ่งต้องไม่เกินกี่ช้อนคะ
หกช้อนชาค่ะ
เอาเลยคุณนุ้ย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อุ้ย อุ้ย นี่ไม่ได้โกงนะ หก อุ้ย ผมว่าช่วยเคลียร์นี้หน่อย
แล้วก็ได้
เจ็ด หืม แปด เก้า อุ้ยคุณโบ
ค่ะกินได้สองวันเลยอ่ะ
สิบ
สิบ
นึกว่ามีสิบสองอ่ะ
โบก็ว่าประมาณ
สิบเอ็ด คือแสดงว่าเท่ากับ เค้กหนึ่งส่วนเนี่ยคุณผู้ชม
อืม
เท่ากับ พลังงานที่ร่างกายต้องการจากน้ำตาลเนี่ยถึงสองวันเลยทีเดียวนะคะเอาล่ะตอนนี้คุณโบจะเริ่มทำจาก กาแฟ
กาแฟ กาแฟเวลาเราไปซื้อที่รถเข็นเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเขาเข้มกาแฟเข้มแล้วก็หอมพอทำเป็นกาแฟเย็นเนี่ยอร่อยเพราะว่ารสชาติกาแฟเยอะแต่ถ้าเราลองกลับมาชงที่บ้านเองเนี่ย
ใช่
เราใส่กาแฟสองช้อนเราใส่นมเราใส่ทุกอย่างแล้วก็ยังไม่อร่อยเท่ารถเข็น
ใช่ อืมเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้ก็คือเราซื้อแบบว่าจากเม็ดนะคุณผู้ชมก็คือคั่วเลย ว่าอย่างนั้นเถอะ
อืมหรือว่าขอ จะใช้กาแฟไทยก็ได้เดี๋ยวนี้ ทางภาคเหนือเนี่ยเขาก็ปลูกกันนะคุณนุ้ย แล้วก็เครื่องเอสเปรสโซ่ก็ไม่ต้องซื้อใช่ไหมคะเครื่องละแสนเนี่ยเราก็ใช้
ค่ะ ชาชักเอ้ยอันนี้กาแฟชัก
กาแฟชัก
นี่แล้วก็ต้องเอาย้ายมาตรงนี้
อืม ย้ายมาตรงนี้ โอเค
ฟึบ แล้วก็เทลงไปเลยนี่นุ้ยเห็นอาแปะแถวบ้านทำบ่อย
อืม อ๋อไม่น่าเลยเก่งเลย
นี่
อืม แต่วันนี้มีทางเลือกมาให้คุณผู้ชมทางเลือกเนี่ยคือปกติเวลาเราไปตาม ซื้อกาแฟรับประทานเนี่ยเขาก็จะใช้น้ำตาลทรายขาวเป็นซะส่วนใหญ่เพราะว่าน้ำตาลทรายขาวราคาเนี่ยถูกกว่าน้ำตาลทรายที่ไม่ฟอกสี
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็ละลายง่ายกว่าเพราะฉะนั้นได้ความเร็ว
ค่ะ
แต่ในเมื่อเราสามารถเลือกได้เนี่ยเราก็จะเลือกน้ำตาลที่ไม่ฟอกสีการใช้น้ำตาลมะพร้าวใส่ลงไปในกาแฟเนี่ยช่วยได้คุณนุ้ย
ค่ะ อ่ะ
ทำให้มันมีความมันเพิ่มขึ้นได้
อันไหนคุณโบจะทำเลยไหม
ทำเลยก็ได้อ่ะ
อันนี้คุณโบทำกาแฟเย็นปะ
ใช่ทำกาแฟเย็น
ใส่ใส่ลงไปในนี้เลยเหรอ
ใส่ลงไปในนี้ก็ได้คุณผู้ชมจะได้เห็นว่าปริมาณน้ำตาลที่เราใส่เนี่ย มากน้อยแค่ไหน
คุณเอานับเป็นช้อนชาแล้วกันอะ
อืม
ไหนแล้วเรามีช้อนชาแล้วอะ
อ่ะ
เท่าไหร่ดี
สองช้อนก็ได้ค่ะ พอแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโบจะแนะนำให้คุณผู้ชมกินแบบร้อน
อืม
ดีกว่ากินแบบเย็นเพราะแบบเย็นเนี่ยพอใส่น้ำแข็งมันรสชาติความเข้มข้นเนี่ยมันก็จืดจาง
อืม
พอมันจืดจางแปลว่าตอนเราทำตั้งต้นเนี่ย ต้องแรงต้องหวานต้องมันใช่
ต้องเข้มข้น อ่าโอเคโอเคอ่าถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ถ้ากินร้อนเนี่ยพอมันหวานมันหวานเจี๊ยบเลยแล้วมันไม่มีอะไรมาทำให้มันเข้มข้นน้อยลงเพราะฉะนั้นกินอย่างนี้ก็อร่อยได้เหมือนกัน
ค่ะ หนึ่งเอาแบบคร่าวๆนะคุณผู้ชม
อ่า
สักสองอ่ะสองแล้วไงต่อคุณโบ
สองแล้วก็ ใส่กาแฟเลยคุณนุ้ยกาแฟดำ
ใส่กาแฟดำเลยนะ
ใช่ แล้วเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือเราใช้นมที่มีไขมันสูง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมบอกว่าอ้าวถ้าเกิดซื้อนมแบบว่าไขมันสูงมารับประทานก็อ้วนสิ
แต่มันนึกว่ามันบางทีเป็นเป็นไขมันจากธรรมชาตินะเราก็ต้อง
อืม
ได้บ้างไม่ใช่ว่าเราร่างกายเราจะไม่ได้ไขมันอะไรเลย
ใช่แล้วไขมันสูงนี่ไม่ใช่ว่ามันสูงนะมันมีแค่ สี่เปอร์เซ็นต์
ใช
คือถ้า low fat เนี่ยมีประมาณน้อยกว่า
่
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิด
ค่ะ
full fat หรือว่าอันที่เขาขายเป็นแบบว่าไขมันเยอะๆเนี่ยอืม
แบบว่าอื มครีมมี่เนี่ย
มีแค่ สี่เปอร์เซ็นต์
โอ้แล้วคุณผู้ชมเราเคยนำเสนอไปแล้วใช่ไหมว่าถ้าเราไปซื้อพวกที่เป็นเอ่อที่เขาบอกว่าเออน้ำตาล เออหรือว่า low fat เนี่ย
อืม
ต้องเพิ่มอะไรเพื่อให้แบบรสสัมผัสดีขึ้นอืมบางทีเราก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ ถูกต้อง หรือว่าใช่ฉะนั้นถ้าเราหลีกเลี่ยง นมข้นเนี่ยแล้วมากินนม
ค่ะ
full fat เนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้สุขภาพเราดีขึ้นส่วนหนึ่งนะ
อืมเอาล่ะอันนี้กาแฟเสร็จแล้ว อันนี้ให้คุณโบ
อ่า
เพราะเดี๋ยวคุณนุ้ยจะชิมชา
เอาเลยคุณหนุ่ย
ใช่
ชิมเลยนะ
ชิมเลย อร่อยไหมยัง <laughs> เป็นไงคะ
อืมมันก็มีความมันแล้วก็กาแฟถ้าคั่วเข้มเนี่ยก็จะรสเข้มข้นตาม ระดับการคั่วไปด้วย
อ๋อเอาล่ะมาถึงนุ้ยบ้างจ้องอยู่นานแล้วชอบมากสำหรับ ชาค่ะ อุ๊ยอันนี้คุณโบเราต้องใส่เท่าไหร่อ่ะ
ใส่ประมาณสองช้อน
หรอ
ชากับกาแฟเนี่ยคุณนุ้ยต่างกันนะเวลาถ้าทำกาแฟเนี่ย
อืม
น้ำอ่ะไม่ต้องร้อนมาก
จ้ะ
ไม่ต้องร้อนแบบร้อนเดือดจัดแต่ถ้าทำชาต้องเดือดจัด
ร้อนจัด
แล้ว
และนี่หวานพอไหมคุณโบที่โบคุณโบกิน
หวาน คุณนุ้ยชิมไหมคุณนุ้ยกลัวหลับใช่ไหม
เดี๋ยวนี้จะหลับสบาย
<laughs> หวานแล้วก็มีความมันแต่ว่ามันจะไม่ได้มันเท่า
ค่ะ
กาแฟที่เขาชงขายหรอกแต่ว่าเรารู้อยู่แก่ใจว่าเพื่อสุขภาพแล้วก็เพื่อโลกใบนี้นะ
อืม
อือหือ
โอ้ โห
คุณนุ้ยเอาเอาหวานหรือเอ้ยไม่ใช่เอาเย็นหรือว่าเอา
กินร้อนก็ได้ค่ะ เพราะเดี๋ยวกลัวว่าจะร้อนไปเดี๋ยวกลัวว่า
มันจะหวานไป
เออหวานไป นุ้ยลองใส่บ้าง หนึ่ง ไม่เคยชิมจริงๆนะเนี่ย สอง
ที่เรา ที่ตอนต้นรายการเนี่ยคุณนุ้ยบอกว่าเดี๋ยวนี้มี
ไหนนี่ก่อน
three in one แกะซองแล้วก็เทได้เลยแล้วก็คนๆก็เสร็จแล้วใช่ไหมทำไมต้องมานั่งชงอะไรขนาดเนี้ย
ค่ะ อืม
ในกาแฟที่มันอยู่ในซองเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วปกติก็จะหวานเกินความต้องการของเราตลอดเวลาแล้วเป็น
อืมฮึ อืม
ความสะดวกสบายที่เราเอากาแฟเอ่อที่เราเอาปริมาณน้ำตาลออกไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าปรุงมาเสร็จแล้วและอีกหนึ่งอย่างในนั้นคือครีมเทียม
ค่ะ อืม
ครีมเทียมเนี่ยชื่อก็บอกเลยแล้วว่าเทียมจะไปกินทำไม คือเขาทำไม่ไม่ใช่ไม่ได้ทำมาจากครีมแน่ๆเลยอ่ะอืม
เขาทำมาจากอะไรอ่ะคุณโบเออนุ้ยก็ไม่เคยหาคำตอบนี้เนาะ อืม
เป็นยังไงคุณนุ้ย
หอม
มันไหม
ก็มันอยู่นะคะแต่ว่ามันไม่เท่านมข้นหวานหรอก
อ่ะถูกเพราะว่านมข้นหวานกระป๋องหนึ่งปริมาณน้ำตาลเนี่ยสี่สิบ สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เข้าไปแล้ว
แต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยถ้าเรากินแล้วเรารู้สึกว่าสุขภาพดีกว่า ก็ เป็นนุ้ยนุ้ยก็เลือกแบบนี้เพราะว่าจริงๆแล้วถามว่าต่างกันมากไหมก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะถ้าไม่งั้นนุ้ยก็เลือกที่จะไปเอานมที่แบบมีความแบบเข้มข้นสูง
อืม
นุ้ยว่าก็เหมือนกันพอกัน
ใช่แล้วการที่เราเลือกได้แบบนี้นะคุณนุ้ยเรายังสามารถ ลดต้นทุนทางสิ่งแวดล้อมได้ด้วย
อืม
ชงเองที่บ้านเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราก็ล้างเสร็จเรียบร้อยไม่ทำให้มีขยะเกิดขึ้น
ค่ะ เนาะ
ทิ้งไว้อีกสี่ร้อยปีมาดูต่างหน้าเนี่ย
แก้วพลาสติกเนี่ย ที่เป็นแก้วแบบแกรบแกรบอะใสๆอย่างนั้นอะอืม
อืม แก้ว แก้วเรามีฝา
ใช่
ฝาแล้วก็ต้องมี
ตอนนี้มีหูหิ้วด้วย
อ่าใช่แล้วก็มีหลอดด้วยแล้วก็ใช้แล้วทิ้งครั้งเดียวจริงๆ
เอ อ เออ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ถ้าเกิดอยากที่จะลอง ทำชากาแฟหอมๆให้บ้านหอม อุ่นใจอุ่นกายอุ่นท้องก็ลองทำได้
ใช่กลายเป็นเครื่องดื่มแก้วเดียวที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ทั้งใบ
ค่ะ แม้แต่กินชาแบบนี้ท้องโล่งๆเนี่ยน่าจะมีอะไรมาซับชาในกระเพาะนิดนึงนะคะ
อาจเตรียมไว้แล้วคุณนุ้ยทางด้านนี้เลยมากินง่ายช่วยโลกกัน
โอ้โห
ใครจะปล่อยให้คุณนุ้ยหิวล่ะ
โอ้โหรู้ใจจริงๆเลยทำอะไรดีคะ
ทำกุ้งชุบแป้งทอด
ชอบมาเลยมีอะไรบ้างคะ
มา อ่าแล้วก็ผสมแป้งก่อนนะ
ค่ะ
ผสมง่ายๆเลย
ประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณถ้วยหนึ่ง
ถ้วยหนึ่ง
อันนี้ขยะไว้
อือฮึ
แล้วก็ทำตรงกลางให้เป็น
หลุม
หลุม ใส่ไข่ ใส่เกลือ พริกไทยอ่าคุณ นุ้ยคนได้เลย ตัวแป้งที่เขาชุบทอดอะกรอบเนี่ยกรอบได้ยังไง
อืม
แต่ถ้าเรารู้ว่าน้ำมันที่เขานำมาทอดของให้เรารับประทานเนี่ยเป็นน้ำมันดีน้ำมันทอดซ้ำที่ไม่เกินกี่กี่รอบ
สามรอบจริงๆห้ามสามรอบแล้วคุณผู้ชมเกินสามรอบมะเร็งมาแล้วค่ะ อ่ะคุณโบ
แต่ถ้าเราทำเองที่บ้านเนี่ย
จ้ะ
เรายังรู้ว่าน้ำมันที่เราใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราเอาไปทำอะไร
อ๋อ
อ่า เดี๋ยวให้คุณนุ้ยเทโซดา สักประมาณถ้วยหนึ่งเดี๋ยวอันนี้บนวดให้ อ่าเทมาเลย โซดาเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้กรอบ เอาพอก่อนนะคะ
ช่วยเสียบอันนี้
ถ้าเหลวกว่านี้มันจะเคลือบไม่ติดกุ้งเวลาทอดมันจะไม่มีเนื้อกรอบๆทดลองน้ำมันได้เรื่องแล้วคุณนุ้ย
อืม ค่ะ
ลงปุ๊บขึ้นเลย เคล็ดลับการทอดกุ้งคืออย่าปล่อยไปเลยให้ถือไว้ก่อน
ค่ะ
ให้แป้งพองก่อน ไม่ให้ติดกระทะแล้วพอพองแล้วเนี่ยค่อยวางลงไป
ทำไมคะจะช่วยอะไรหรือเปล่า
ก็ถ้าเกิดว่าทิ้งลงไปเลยเนี่ยแป้งหนักมันก็จะไปจมแล้วก็จะทำให้กุ้งด้านหนึ่งเนี่ยเป็น เหมือนไม่ไหม้อย่างเงี้ยคุณนุ้ย เพราะว่ามันไปนอนอยู่ที่ก้นกระทะมันก็จะไม่พองเต็มที่
แต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเสียบไม้ยังไงก็ต้องรออีกนิดนึงใช่ไหมคุณโบ
ใช่ให้ลอยนิดนึงก่อน
อืม
แล้วกุ้งนะคุณนุ้ยที่เราไปรับประทานกุ้งชุบแป้งทอดนอกบ้านเนี่ยบางทีเขาใช้กุ้งแช่แข็งซึ่งเราไม่รู้แล้วก็ชุบแป้งคือเขาทำสำเร็จรูปมาแล้วแล้วทางร้านเขาก็จับลงน้ำมันอย่างเดียว
ค่ะ อืม
คราวนี้เราก็ไม่รู้ไม่รู้เลยว่ากุ้งเนี่ยเป็นกุ้งฟาร์มหรือเปล่าหรือว่าเป็นกุ้งเลี้ยงแบบไหน
อุ้ย อือฮึ
กินอะไรมามีการใส่สารอะไรไหม
ค่ะว้าวสีสวยอ่ะนุ้ยไม่เคยเห็นกุ้งชุบแป้งทอดสีนี้เลยนะคุณโบ
อืม เพราะว่าน้ำมันเราใหม่คุณนุ้ย
อ๋ออ้าว
ถ้าน้ำมันเก่าเนี่ยทอดแล้วจะเป็นสีน้ำตาลทองแบบ ทองทองอ่ะอันนั้นอ่ะน้ำมันเก่า
ใช่แล้วล่ะ งั้นใช่แล้วล่ะ
บอก <laughs> อันนี้คือจะแบบน้ำตาลออกนวลนวล โอ้ต้องเอาไม้ออกก่อนคุณนุ้ย
ไม่ต้องก็ได้หยิบรูดเลย เหมือนคุชิคัตสึ อ้าว ยังไงดีนะ
อืม ก็ไปทำไม
เอาละเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะกินง่ายช่วยโลกกับกุ้งชุบแป้งทอดค่ะ
กินอยู่คือ กินอยู่คือ
การกินคือศิลปะค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าถ้าเราจะกินทั้งทีเราก็ต้องเลือกเราก็ต้องรู้แหล่งที่มาของวัตถุดิบหรือว่าอาหารนั้นๆก่อนที่เราจะรับประทานเข้าไปในร่างกายค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเรายิ่งจะได้เปรียบมากขึ้นไปอีกถ้าเราสามารถเลือกอาหารดีๆเข้าสู่ร่างกายของเราได้รู้ที่มารู้ที่ไปแล้วก็รู้สุขภาพของตัวเองด้วยเพราะว่าโบเชื่อว่าไม่มีใครรู้ดีกว่าเรา
จริงค่ะอย่างวันนี้เพียงแค่นุ้ยไม่ได้ชงลีลาการชาชักเท่านั้นเอง <laughs> หรือการชักชาเท่านั้นเองแต่ว่านอกนั้นเราก็ทำได้
อ่าใช่แล้วก็เราก็เลือกได้ด้วย
ค่ะ
แล้วแล้วการทุกวันเนี่ยที่เรามีรายการเนี่ยเราจะบอกว่าอาหารหนึ่งจานเนี่ยเปลี่ยนแปลงโลกได้
ค่ะ อืม
แค่น้ำแก้วเดียวอ่ะก็เปลี่ยนแปลงโลกได้นะกาแฟแก้วเดียวแบบนี้คุณนุ้ยเราเลือกที่จะกินนะเราเลือกที่จะรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมของเราแค่ไหน
อืมนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคำถามในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะง่ายมากๆค่ะโทรมาเดี๋ยวนี้เลยกับคำถามที่มีอยู่ว่า
อืม วันนี้โบใช้น้ำตาลอะไรเพื่อเพิ่มความมันให้กับกาแฟและชา
ง่ายมากๆค่ะโทรมาเลยนะคะห้าสายแรกที่ตอบถูกค่ะรับไปเลยผ้ากันเปื้อนสวยๆจากรายการกินอยู่คือนะคะแบบไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะติดต่อกับเราผ่านทางอีเมลค่ะ eat m r at thai p b s dot o r dot t h ค่ะ
ทางจดหมายก็ได้ค่ะตู้ปนหนึ่งสองสองลาดพร้าวกรุงเทพหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์นะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากชมรายการของเราย้อนหลังนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช อีท แอม อาร์ ค่ะ
ค่ะแล้วกลับมาพบกับรายการกินอยู่คือได้ใหม่ค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เจ็ดโมงครึ่งถึง แปดโมงเช้าทางไทย พี บี เอส ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะลองทำดูค่ะกาแฟหอมๆชาหอมๆเราทำได้
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ